ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับค่ำคืนแห่งวันอาทิตย์ส่งท้ายสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ สัปดาห์หน้าจะเป็นวีคสุดท้ายของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็อีกหลายๆลีกด้วยก็จะปิดซีซั่นนี้ลงนะครับแล้วก็น่าจะเจอกันใหม่ในเดือนสิงหาคม นะครับสำหรับวันนี้หยิบยกกันมาพรีเมียร์ลีกนะครับสามคู่ครับเวสต์แฮมเจอกับลีดนะครับอยู่ในโซนหนีตายนะสำหรับลีดนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นไบรตันเจอกับซอมตันแล้วก็ซิตี้นะครับที่เพิ่งคว้าแชมป์ไปในนัดล่าสุดเนื่องจาก ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะก็เกินคาดเลยทีเดียวสำหรับคู่นั้นนะครับซิตี้เจอกับเชลซีนะครับน่าจะฉลองแชมป์ในบ้านด้วยนะครับแล้วก็นาโปลีเจอกับอินเตอร์มิลานครับบิ๊กแมตช์ของการโชว์เซเรียนะครับเช่นเดียวกับเซบีย่าเจอกับรีเบติสในศึกลาลิกาสเปนนะครับก็ไหลไปตามเวลาเลยนะครับตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงตีสองกันเลยทีเดียวดังนั้นก็น่าจะมันนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับใครที่รู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชานนท์ คนบ้าบอลวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเอเวอร์ตันนะครับหืดจับเลยนะในช่วงท้ายเกม นะเป็นตัวเต็งผมด้วยเสียหูไปครับสำหรับคู่นี้ตามตีเสมออ่าเก้าสิบบวกเก้าอ่ะโหนะฮะทดเวลาจนบอกว่าต้องเสมอนะครับโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างพอสมควรนะครับส่วนฟอเรสต์ทำได้ดีครับไม่น่าจะ ไม่ตกชั้นแล้วนะครับในซีซั่นนี้นะฮะเจอกับอาร์เซนอลคว่ำอาร์เซนอลไปได้ส่วนลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าครับผมไปที่สกอร์สูงนะไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักนะครับทางด้านออลิเวอร์กินเตะลูกโทษไม่เข้าด้วยในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะพาเลตนะครับตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับสองประตูต่อสองก็เป็นไปตามคาดที่จบที่บนเสมอนะครับแมนยูเอาชนะจริงๆครับ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าไม่สามารถก้าวผ่านกำแพงไปได้นะ ก็นะครับก็ใครที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนทางด้านของสเปอร์แพ้ก็เป็นวอร์ดสามประตูต่อหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเสมอกันที่สองประตูต่อสองนะแต่ว่านะครับใครที่กดสกอร์สูงไปได้แต่ผมนะครับช่วงนี้ผมต้องยอมรับว่าไม่ดีจริงๆนะครับอ่าไม่ดีไงนะอันนี้คือผมเนี่ย นะครับเล่นจริงๆจังๆเลยนะผมนั่งกดโอ้โหนะฮะก็เริ่มจากคู่หกแสนมากลางค่ำกลางคืนมันค่อนข้างที่จะดีดพอสมควรนะครับก็ทะลุไปถึงติดลบอยู่สองล้านกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังมีให้เห็นกันบ้างก็ลุ่มๆดอนๆครับสำหรับช่วงนี้ใครที่ติดตามยังดีที่บินใหญ่เข้านะ สองสาม บินนะครับถ้าไม่เข้าที่ก็จะแย่เลยเหมือนกันดังนั้นวันนี้มาลุยกันต่อเลยนะครับว่าจะออกในบทไหนเหมือนกันครับสำหรับในวีคนี้เนี่ยก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะ นะครับก็ยังคงเจ้าๆกันอยู่นะครับไม่ไปไหนเหมือนกันสำหรับในช่วงวีคนี้นะครับในช่วงนี้ก่อนสุดท้ายผมเนี่ยไม่ค่อยถูกโฉลกผมซะส่วนใหญ่นะครับกินยากพอสมควรผมคิดมากนะครับคิดเยอะเกินถ้าไม่คิดอะไรก็มันก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับเอาใหม่ครับสำหรับค่ำคืนแห่งวันอาทิตย์นะครับคู่แรกครับวิเคราะห์บอลคู่เวสต์แฮมเจอกับทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะสูสีพอสมควรเลยครับเวสต์แฮมต่อครึ่งลูกไหลลงมาเหลือเสมอนะครับเวสต์แฮมทำได้แค่เสมอก็น่าจะรอดตกชั้นเผลอๆแพ้ก็ได้นะ เออผมมองว่าแบบนั้นนะครับลีดก็อยู่ในโซนหนีตายเหมือนกันคู่นี้ก็น่าจะออกมามันอะครับในช่วงโซนท้ายตารางน่าจะบุกกันแล้วก็ถ้าใครชิงความได้เปรียบได้ก่อนเพื่อนเนี่ยก็น่าจะอยู่รอดในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับลีดยูไนเต็ดนะหรือว่าเวสต์แฮมด้วยนะครับ อันดับตารางคะแนนข้อค้ำๆกึ่งๆกันอยู่นะครับส่วนราคาที่ไหลออกมาเนี่ยส่งผลให้ทางด้านของลีดพอสมควรนะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่สิบห้าครับเกมในบ้านชนะเจ็ดจากสิบแปดเกมไม่ค่อยสู้ดีนะครับสำหรับปีนี้นะฮะส่วนลีดยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับเละเทะนะครับแล้วก็โดนยิงหนักด้วยสำหรับในช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมานะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสองค่อนข้างที่จะกินนะครับราคากับลีดพอสมควรเลยนะครับเกมในบ้านของเวสต์แฮมในนัดล่าสุดย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับปีที่แล้วนู่นเลยนะแพ้กับลีด สามสอง ก่อนหน้านี้ชนะนะครับก็ลุ่มๆดอนๆครับสำหรับทั้งคู่เมื่อเจอกันนะแล้วก็ราคาก็ลดหลั่นกันไปตามนั้นนะครับในการกินราคานะ เวสต์แฮมครับนัดล่าสุดเพิ่งเอาชนะอาร์กมามาเข้าชิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่อนข้างที่อ่าเดวิดมอยเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้แพ้เบรนท์ฟอร์ดครับชนะอาร์เซอักมานะครับแล้วก็ชนะแมนยูด้วยจากเกมในบ้านนะครับเกมในบ้านก็ยังคงแข็งแกร่งพอสมควรนะ นะครับสิบนัดหลังสุดชนะไปถึงหกครับเสมอสองแพ้สองเพิ่งดีมาในช่วงหลังนี่เองสำหรับเวสต์แฮมนะฮะส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับแพ้นะครับสองนัดแล้วก็กลับมาหน้านัดล่าสุดนะครับดันทำได้ดีนะผู้เล่นทุกท่านนะครับค่อนข้างที่จะฮึดพอสมควรเลยนะครับใช้กองหลังมายิงด้วยสำหรับลีดยูไนเต็ดก็เป็นปกตินะในปีนี้ที่กองหลังจะวิ่งเบียดขึ้นมายิงนะครับดังนั้นภาพรวมแล้วไม่ค่อยที่จะหวือหวานักสักเท่าไหร่เกมเยือนก็ห่วยแตกขั้นเทพเหมือนกันนะครับ ในการเล่นราคาครึ่งลูกแบบนี้แพ้ไปเลยยาวๆนะครับเวสต์แฮมครับจะเจอพรีเมียร์ลีกวันที่ยี่สิบแปดนะครับในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์หน้านะครับเจอกับเลสเตอร์ครับก็ตัดกันในช่วงท้ายแล้วกันแล้วก็นัดชิงยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกับฟิออเรนติน่าวันที่แปดเดือนหน้านะครับก็ใครที่ติดตามบอลถ้วยยุโรปกันก็ต้องไปลุ้นนะครับออกแรงใจแรงเชียร์ทีมจากเกาะอังกฤษนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ ส่วนลีดจะเจอกับสเปอร์ครับงานหนักเหมือนกันครับสำหรับในช่วงท้ายเกมแบบนี้เพิ่งแพ้มาด้วยนะฮะตัวที่คิดว่าน่าจะลงสำหรับ เวสต์แฮมก็น่าจะเป็นนะครับน่าผมมองว่ายังไงเดวิดมอยเนี่ยอาจจะมีพักหลายๆตัวนะครับวันนี้อาจจะใช้บริการของคอร์เน็ตครับแดนนี่อิงรวมถึงฟอร์นาวนะครับรัสซันนี่ดิแคนไรท์นะครับดอลนี่นะครับดอริสอัคเคิร์สนะครับออกบอนน่าเอเมอร์สันรวมถึงคูฟาผู้สับตูเวนฟาเบนสกี้แผงหลังนี่ยังคงใช้ชุดเดิมนะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นพอสมควรครับสำหรับในเกมนี้ส่วนลีดนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วบุกเต็มกำลังอย่างแน่นอนครับอย่างแพทริกแบมฟอร์ดนะครับแฮร์ริสันโรริโก้แมคเคนนี่นะครับโคชรวมถึงฟอร์ชอด้วย ก็อยู่ครบทุกทีมนะครับทุกตัวนะทางด้านของฟิโป้โดนแบนไปครับเกมในนัดนี้รวมถึงเชเดอร์ดัมที่มีการบาดเจ็บนะครับมาร์คโรค่าด้วยซินิทูราด้วยนะฮะแผงหน้านะครับแต่ก็หายไปหลายเกมแล้วสำหรับตัวนี้ นะครับลีดอยู่ในโซนหนีตายครับถ้าวันนี้ชนะเนี่ยจะหนีขึ้นทางด้านของเอเวอร์ตันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ราคาที่ออกมาเนี่ยส่งให้ทางด้านลีดพอสมควรด้วยเกมบังคับครับส่วนเวสต์แฮม ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแล้วนะอยู่อันดับที่นะครับสามสิบเอ่ออยู่อันดับที่สิบห้าครับมีสามสิบเจ็ดแต้มก็ถือว่านะครับเท่ากับทางด้านของ Nottingham Forest แล้วก็แข่งน้อยกว่าด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเวสต์แฮมว่าเกมนี้จะทำได้ดีหรือไม่นะครับดังนั้นในภาพรวมของราคาที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นบอลสูสีกันพอสมควรนะครับโอกาสจบเสมอจ่าย สามจุดหนึ่งศูนย์ ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นด้วยราคาที่ออกมาเสมอเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะขาดขนาดนั้นนะครับก็น่าจะสูสีกันพอสมควรเกมนี้ดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าเวสต์แฮมได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับก็จริงแต่ว่าน่าจะมีการ rotation นักเตะอย่างแน่นอนนะครับเพื่อไปอัดนัดสุดท้ายซึ่งในลีกก็ทำแค่เสมอก็ไม่น่าพะวงเสมอวันนี้เนี่ยนะครับเราตกชั้นอย่างแน่นอนชัดเจนส่วนลีดบังคับให้ชนะพอสมควรแต่เมื่อมาเจอเวสต์แฮมที่ค่อนข้างเคี่ยวในช่วงเวลาหลังนี้ผมคิดว่าน่าจะโอกาสจบเสมอค่อนข้างที่จะสูงจริงๆครับดังนั้นคู่นี้ผมฟันธงไว้ที่ผลเสมอแล้วกันนะครับ คู่ถัดไปครับไบรตันเจอกับบ๊วยนะครับน่าจะตกชั้นอย่างชัดเจนนะครับส่วนไบรตันก็ผีเข้าผีออกครับในช่วงพักเวลาที่ผ่านมาพักหลังนี่ก็คือนะครับบางนัดดีบางนัดแย่ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับวันนี้ต่ออย่างโหดเลยนะครับลูกครึ่งไหลไปเป็นสองลูกนะครับอัตราภูเป็นต่อเกือบสิบสองเกือบสิบเท่านะครับแปดเท่านะผมมองว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็อัตราการเสมอเนี่ยไหลจาก สี่จุดหก มาเป็น หกจุดสอง ดังนั้นโอกาสจบเสมอค่อนข้างยากนะครับเป็นบอลหน้าเดียวชัดเจนครับสำหรับบอลในวันนี้นะครับ ไบรตันอยู่อันดับที่หกนะครับยังคงมีลุ้นไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับส่วนเซาแธมป์ตันไม่น่าจะลุ้นหนีตกชั้นนะตกชั้นอย่างแน่นอนนะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่เจ้าบ้านชนะสองเสมอสี่แพ้ไปสี่นะครับต้องเรียนตามตรงว่าเซาแธมป์ตันเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรแต่ว่าพักหลังมาก็ไบรตันเก็บเรียบเกือบทุกเกมเลยเหมือนกันนะก็ต้องโฟกัสนะจุดสี่เกมหลังแบบนี้นะครับ อ่าไบรตันเพิ่งแพ้กับนิวคาสเซิลเนี่ยครับบทมันจะชนะก็ชนะบทจะแพ้ก็แพ้เหมือนกันนะสำหรับไบรตันนัดล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลครับชนะอาร์เซนอลรวมถึงแพ้เอเวอร์ตันนะครับชนะแมนยูเก็บทีมใหญ่เรียบเหมือนกันนะสำหรับไบรตันนะครับส่วนเกมในบ้านค่อนข้างที่จะหวือหวาจริงครับแพ้ในนัดล่าสุดห้าประตูต่อหนึ่งกับเอเวอร์ตันแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่ฟูแล่มมาเยือนก็แพ้เหมือนกันดังนั้นเกมในบ้านของไบรตันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับแต่เกมในวันนี้เนี่ยมาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันงานง่ายนะ <laughs> ผมมองว่าแบบนั้นนะครับลูกเกมมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสิบเกมหลังยังไม่เห็นชัยชนะเลยนะครับสำหรับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักทำได้ดีแค่เสมออาร์เซนอลกับเสมอทางด้านของสเปอร์นะครับอยู่ในเลงนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงเหมือนกันครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเล่นราคาแบบนี้ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับทั้งคู่นะ ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับลูกครึ่งของเซาท์แฮมป์ตันชนะไปสามเกมนะครับเสียไปสอง นะครับส่วนไบรตันชนะสามเสียสองนะ ทั้งคู่ครับมีคิวเตะถัดไปไบรตันเหลือเกมตกค้างกลางสัปดาห์นะครับเราจะไปเตะกันวันพฤหัสนะครับเจอกับซิตี้นะแล้วก็ปิดท้ายเจอกับแอสตันวิลล่าครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันเจอกับลิเวอร์พูลครับงานหนักพอสมควรที่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับตัวที่คิดว่าน่าจะลงครับน่าจะอันเดฟก็ โอ จี ไปนะครับเฟอร์กูสันนะครับ เอ็น ซี โอ รวมถึงนะครับอ่าโบนานอสตี้นะครับโกรสนะครับแม็กอลิเตอร์โควิลลุยส์ดังครับไกเซโดนะครับถึงขั้นถอยไกเซโดไปเล่นหลังนี่ก็จะผิดแปลกไปนิดนึงนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ โชมาน่านะครับอัลคาเรส ทีโอวาคอตอาร์มสตรองราเวียเจมวอร์ดเพานะครับเบนาเรกนะฮะก็อยู่ครบทั้งหมดไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทางด้านของแผงหน้านะครับอาจจะดีกว่าชุดเดิมซะด้วยซ้ำครับสำหรับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตัน นะครับแต่ผมมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับถึงจะพักมิโตมะนะครับแล้วก็หลายๆตัวด้วยเนี่ยที่พักเนี่ยนะฮะอดัมเว็บสเตอร์อดัมลาลาน่านะครับโจวอสแมนนะครับก็มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามารวมถึงโซโลมอนมาร์ชด้วยนะครับ เกมนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นบอลหน้าเดียวจริงๆอ่ะเมื่อลงลึกเข้าไปนะครับเกมของไบรตันก็ยังคงน่ากลัวในเกมริมเส้นนะครับแต่ว่าโอกาสจบสกอร์บางครั้งบางมุมเนี่ยอาจจะไม่มีให้เห็นประจักษ์ชัดเจนมากกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่ในแง่ของกลไกของราคาไหลถึงสองคลิกแบบนี้ไหลจากลูกครึ่งมาเป็นสองลูกดังนั้นผมมองว่าโอกาสนะครับที่ทางด้านของเจ้าบ้านจะมีชัยเนี่ยเหนืออย่างชัดเจนดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าไบรตันน่าจะเกิดออกมายำใหญ่นะ แบบว่างานใหญ่เลยวิเนี่ยประมาณนี้ <laughs> นะครับดังนั้นคู่นี้ไบรตันไม่น่าจะพลาดชัยกับเซาท์แฮมป์ตันที่ตอนนี้ฟอร์มไม่เป็นอู่เหมือนกันนะครับไม่เอาอ่าวเลยนะดังนั้นคู่นี้ผมฟันธงไว้ที่เจ้าบ้านละกันนะครับ คู่ถัดไปครับแมนซิตี้เจอกับทางด้านของเชลซีนะครับซิตี้ก็คงจะฉลองในบ้านนะสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับราคาก็ไหลไปจากลูกควบลูกครึ่งไหลไปเป็นลูกครึ่งนะครับก็ชัดเจนดีเหมือนกันนะฮะก็ราคาก็เป็นไปตามนั้นนะฮะเป็นบอลหน้าเดียวอย่างชัดเจนครับถึงต่อขนาดนี้นะครับซิตี้เล่นในบ้านปีนี้สิบแปดเกมเนี่ยชนะไปถึงสิบหกเสมอหนึ่งแพ้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นค่อนข้างที่จะเหนียวสุดจริงๆนะครับส่วนเชลซีครับเกมเยือนแพ้ไปถึงแปดนะครับผมมองว่าไม่น่าจะรอดเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับซิตี้สิบนัดหลังสุดกับเชลซีครับชนะไปหกแพ้ไปสี่แค่นั้นเองกินราคาไปหกเกมติดแล้วก็พักหลังมานะครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ชนะรวดมาห้าเกมติดนะครับสำหรับฟอร์มนะตอนนี้ส่วนฟอร์มในบ้านก็นะครับนิดนึงมีนิดนึงให้ติติงแค่นั้นเองครับสำหรับซิตี้นะไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับ ฟอร์มของทั้งคู่ซิตี้ก็สวยสดงดงามเลยนะครับนัดล่าสุดเพิ่งนะครับเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นเนี่ยซิตี้ตอนนี้มีลุ้นอยู่สามแชมป์นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพรีเมียร์ลีกได้อยู่แล้วเหลือสองแชมป์นะครับเป็น เอฟ เอ คัพที่ต้องเจอกับแมนยูนะส่วนเชลซีฟอร์มก็ออกทะเลไปทื่อๆเหมือนกันนะครับพักหลังมาเนี่ยอาจจะดีแค่สองเกมหลังแต่ผมมองดูในภาพรวมของเกมแล้วยังดีไม่เพียงพอนะครับจังหวะขาดขาดเกินๆค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นะครับทั้งคู่ก็เล่นราคาแบบนี้สูสีกันนะ แมนซิตี้เนี่ยครับมีคิวเตะเยอะจริงๆครับเจอกับไบรตันในช่วง เกมที่เหลือนะฮะวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ปิดท้ายกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไปเจอกับแมนยูในศึก เอฟ เอ ครับซึ่งนัดนี้ผมจะเข้าไปดูด้วยนะฮะส่วนเชลซีครับมีนัดตกค้างกับแมนยูหนึ่งเกมแล้วก็เจอกับนิวคาสเซิลนะครับตัดโอ้โหสองทีมนะดังนั้นถ้ายันให้นิวเสมอเนี่ยเป็นผลดีกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับแมนยูเนี่ยนะลิเวอร์พูลอาจจะสอดแทรกเข้ามาแต่โอกาสน้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นต้องไปดูกันวันนี้นะครับซิตี้ครับฮาแลนด์อาวาเรสมาเรสกุนโดกันแจ็คคิริชโรดี้นะครับสโตนวอลเกอร์ดิอัสนะครับใช้ชุดนี้ตอนนี้คือเล่นชิงอะไรนะ นะครับวันนั้นผมไปอ่านเพจหนึ่งมาเขาบอกว่าเล่นลิงชิงบอลแต่มันก็จริงครับด้วยศักยภาพของนักเตะที่มันถึงนะฮะดังนั้นเป๊ปไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมใจว่าเป๊ปเนี่ยนะครับเป็นคนที่ฉลาดจริงๆหาลูกเล่นใหม่ๆมาให้กับทีมอยู่เสมอนะครับแล้วมันประจวบเหมาะกับนักเตะที่มันกำลังโชว์ผลงานได้ดีในในสนามนะครับมันก็ทำให้เกมที่ออกมามันสวยสดงดงามจริงๆนะครับส่วนเชลซีครับชาวฟิลิกไลม์สเตอร์ลิงนะครับมูโดเครวมถึงคาราเกอร์เฟอร์นันเดสฮอลนะครับลอตันชิกนะครับโฟเฟนาซินบาชาโรบาแล้วก็อะนะครับ อะอะริเซปิลิโกเอตา <laughs> อ่านยากพอสมควรนะครับเกป้านั่นเองนะดังนั้นผมมองว่าคู่นี้เนี่ยนะครับแรงจูงใจอาจจะอยู่ที่แมนยูที่ต้องรักษามาตรฐานของทีมในช่วงแบบนี้นะครับวันนี้ก็ยังคง นะฮะ อ่านัดที่แล้วมีโอกาสที่จะโชว์ผลงานได้ดีอ่า นะครับแต่ว่าก็ไม่ดีเพียงพอที่เอาชนะไปได้ดังนั้นอาจจะมีเป๋ๆกันบ้างนะดังนั้นในแง่ของราคาที่ออกมาวันนี้เนี่ยผมคิดว่าซิตี้น่าจะกำชัยเหนือเชลซีได้ไม่ยากนะครับซึ่งต้องเรียนตรงๆว่าเชลซีค่อนข้างที่จะแย่จริงๆนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้เนี่ยนะครับนักเตะอาจจะหลุดไปทื่อๆอยู่หลายตัวเหมือนกันดังนั้นค่อยมาเก็บตกนะครับกับทีมที่มันใหญ่ๆแบบนี้แล้วกันแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยนะครับซิตี้ไม่น่าพลาดหรอกครับเป็นการฉลองในบ้านไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่ถัดไปนะครับนาโปลีเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้นาโปลีที่คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอินเตอร์มิลานคั่วอยู่สองแชมป์นะครับมันบอลถ้วยโคปาอิตาเลียแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคนปีนี้ก็มาแบบเหนียวแน่นจริงๆนะครับนาโปลีเล่นราคาเสมอครับสำหรับ <laughs> ค่ำคืนวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะครับเป็นต่อแค่ได้เล่นในบ้านกันนั่นเองสูงต่ำเปิดสองลูกครึ่งนะครับนาโปลีได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนอินเตอร์มิลานก็ต้องการเล่นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอยู่ก็ต้องลุ้นกันนะฮะสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่เจ้าบ้านชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้าครับอินเตอร์ข่มพอสมควรนะสำหรับทางด้านของนาโปลีเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อเดือนสองพันยี่สิบนู่นเลย นะครับที่ ลุ้นดูว่านะครับนาโปลีเนี่ยจะเป็นยังไงเหมือนกันนะนะ ดังนั้น นะครับพักหลังมาผมคิดว่าอินเตอร์มิลานอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับนาโปลีครับฟอร์มในนัดล่าสุดแพ้กับมอนซ่ามาซึ่งนัดล่าสุดผมเล่นมอนซ่าด้วยนะครับสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสี่แพ้ไปสามนะครับตั้งแต่ได้แชมป์มาก็เหมือนจะไม่เอาอะไรแล้วเหมือนกันนะไม่ค่อยสู้ดีนักครับเกมในบ้านก็อาจจะติดเสมอไปด้วยสำหรับพักหลังมานี้อาจจะเป๋ๆไปนิดหนึ่งครับสำหรับทางด้านของนาโปลีนะฮะส่วนอินเตอร์มิลานครับชนะรวดมาตอนนี้แปดเกมติดครับแล้วก็เข้าชิงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยกำลังโชว์ผลผลงานได้ดีนะครับเราจะร่วมมาตินเนสอะไรหลายๆตัวค่อนข้างที่จะประสานกันดีพอสมควรนะครับด้วยราคาเสมอแบบนี้เจ้าบ้านนะครับนาโปลีทำได้ดีนะส่วนอินเตอร์มิลานก็แพ้ยากเหมือนกันครับเป็นมวยถูกคู่สำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็มาเจอกันในช่วงท้ายเกมแบบนี้ต้องลุ้นเอานะครับนาโปลีเหลือสองเกมครับทางด้านของโบลิญญากับซามโดเรียแล้วก็อินเตอร์มิลานเจอทางด้านของฟิออเรนติน่าตาลันตานะครับรวมถึงโตริโน่นะครับในเกมที่เจอกับฟิออเนี่ยอีกสามวันถัดไปเนี่ยนะครับเป็นบอลถ้วยในนัดชิงกับ <laughs> อ่าอินเออเป็นนัดชิงกับฟิออเรนติน่าเหมือนกันครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะต้องผมคิดว่าน่าจะมีการ rotation นักเตะอย่างแน่นอนนะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงวันนี้เนี่ยนาโปลีขนชุดใหญ่ลงมาเลยนะครับเมื่อมาเจอกับเกมแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้นะครับอาเกซ่า ปอริตาโน โอซิมเฮนนะครับลาสปาโดรีซูเรซิกิโรบอสกานะครับแผงหน้าคงใช้ชุดเดิมนะครับเช่นเดียวกับแผงหลังเลยนะฮะส่วนอินเตอร์มิลานครับนำทีมโดยลูกากูนะครับคอเรียนะฮะแล้วก็ กากิราดินีนะครับโกลเซนนะครับโบโซวิตเบเรล่ารวมถึงดัมฟิชนะครับอ่า เดอไฟก็ยังคงอยู่อาเซบี้ก็ยังคงอยู่แต่ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมันสูสีกันจริงๆนะฮะแล้วก็อินเตอร์มิลานตอนนี้ผมคิดว่ามันต้องมีการ rotation นักเตะเพราะว่าอีก สองสาม เกมที่เห็นเนี่ยนะครับก็ อันตรายนะส่วนแผนงานของอินเตอร์มิลานเนี่ยใช้ ต้องเรียนตามตรงว่าใช้ ความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันนะของนักเตะหลายๆตัวนะครับดังนั้นก็ต้องไปรู้กันอยู่นะครับก็ นะครับอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยเปลี่ยนอันตลอดดังนั้นวันนี้อินเตอร์อาจจะแพ้ยากนะเหมือนกันนะครับเกมบังคับเหมือนกันนะมีหลายถ้วยให้เล่นด้วยแล้วก็โดนแบนไปสองตัวนะครับคาร์บอนี่กับเซโนตินะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะออกมาเสมอกันนะนะ โอกาสค่อนข้างที่จะสูงพอเหมือนกันนะครับซึ่งโต๊ะก็กลัวเหมือนกันว่านาโปลี นะครับในราคาต่อเนี่ยนะครับจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะดังนั้นแต่ก็ว่าก็ต้องตามน้ำกันไปดังนั้นคู่นี้ผมมองว่านะครับเกมในบ้านก็ยังคงเหนียวแน่นกันอยู่สำหรับนาโปลีถึงจะเชียร์อินเตอร์มิลานนะครับก็มันเป็นทีมที่ไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่ผมว่านาโปลีในซีซั่นนี้นะครับก็เล่นให้จบซีซั่นครบแค่นั้นเองนะครับไม่น่าจะ มีปัญหาใดๆสำหรับเกมที่เหลือนะครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่านะครับทางด้านของนาโปลีน่าจะไม่แพ้คาบ้าน อย่างแน่นอนนะครับฟันธงเลยนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับน่าจะอืม นะครับน่าจะ เก็บชัย ในนัดนี้ไปได้ด้วยดีซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะทำได้ดีนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเซบีย่าเจอกับเรอัลเบติสนะครับเซบีย่าก็เข้ารอบชิงเหมือนกันนะในศึกยูโรปาลีกซึ่งเป็นบอลถ้วยของเขานั่นเองนะครับส่วนเบติสก็ยังคงควานหาควานหาพื้นที่เพื่อไปเล่นในถ้วยยุโรปนะครับแต่ก็แรงจูงใจก็ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เซบีย่าเป็นบอลสามหน้าชัดเจนครับได้เปรียบแค่เล่นในบ้านแค่นั้นเองครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบนะครับ ก็ไม่ที่ไม่น่าที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับเซบีย่าอยู่อันดับที่สิบครับส่วนเบติสอยู่อันดับที่หกนะครับเซบีย่าเพิ่งมากระเตื้องในช่วงพักหลังนี่เองนะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่เจ้าบ้านนะครับชนะหกเสมอสองแพ้ไปสองดังนั้นทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะสำหรับ ในลีกเมื่อเจอกับเรอัลเบติสนะครับสำหรับไอเซบีย่านะก็ถือว่าทำราคาได้ดีด้วยกินราคาไปถึงเจ็ดเกมนะครับ สิบนัดของเซบีย่าตอนนี้เนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียวให้กับคิโรนาเท่านั้นเองพักหลังมาโชว์ฟอร์มได้ดีเฉยเลยนะครับแต่ว่าเกมในนัดล่าสุดอาจจะบดมาเยอะพอสมควรนะครับเสมอรวมถึงไปถึงต่อเวลาเลยนะครับสำหรับยูเวนตุสนะ ดังนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าเซบีย่าพักหลังมาพัฒนาได้ดีเกินคาดด้วยนะครับส่วนเบติสนะครับสองนัดหลังสุดทำได้ดีนะแล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีแผ่วๆกันบ้างสวนทางกันไปบ้างแต่ว่าสองนัดหลังสุดก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเหมือนกันครับชนะราโยชนะบินเบามาก็ถือว่าทำราคาได้ดีแต่เพิ่งมาดีในช่วงนี้เองนะครับในราคาแบบนี้ก็สูสีกันนะสำหรับผลงานที่ออกมานะครับเซบีย่าจะเล่นเกมในลีกนะครับโอ้โหสามวันเตะครั้งเลยนะฮะสำหรับเซบีย่า rotation นักเตะต้องการอย่างอ่าต้องต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็ไปชิงกับโรม่าที่ค่อนข้างเคี่ยวด้วยนะครับดังนั้นกับอีกเกมที่เหลือแล้วก็ในลีกไม่น่าที่จะพะวงอะไรนะครับดังนั้น เกมในวันนี้ผมมองว่าเซบีย่าอาจจะลดหลั่นนะครับเล่นนิดเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยประคองไปให้ถึงนัดชิงก็พอนะฮะส่วนทางด้านของเบติสครับเอา อีกสามเกมที่เหลือครับเกตาเฟ่คิโรนาบาเลนเซียเป็นเกมตกค้างด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องลุ้นกันดูฮะส่วนในรายผู้เล่นนักเตะนะครับเอนเนเซรีนะครับขาดไม่ได้อยู่แล้วครับสำหรับเซบีย่านะครับโกเมสกิลโอกัมโปถ้าเป็นชุดนี้คือชุดหลักทั้งหมดเลยนะครับจากทุกๆเกมเหมือนกันนะดังนั้นผมคิดว่าเกมในวันนี้อาจจะมี rotation สำหรับทางด้านของเซบีย่านะฮะส่วนเบติสนะครับอิกาเซียนะฮะกานาเรสเฮนริเก้เปเรสนะครับก็น่าจับตามองกันอยู่ตรงนะครับหน้าเป้ากดไปแล้วสิบสามประตูนะแล้วก็อันดับตารางคะแนนก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับส่วนทางด้านของเบติสอาจจะกดดันมากกว่าในเกมนี้เพราะว่าต้องรักษาพื้นที่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะฮะวันนี้ถ้าชนะเนี่ยนะครับไต่ไปเป็นห้าสิบแปดเนี่ยตามหลังทางด้านของเบียร์ลีแค่สอง นะครับเอ่อสองแต้มแค่นั้นเองดังนั้นเกมวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมของเซบีย่าพักหลังมาก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นทั้งริมเส้นนะครับแล้วก็เจาะในแดนกลางเนี่ยนะครับขีดพละกำลังเนี่ยหนุนทางด้านของเซบีย่าพอสมควรแต่ลิเบติส <coughs> อาจจะออกทะเลไปบ้างนะครับแต่ว่า ก็น่าจะตบๆกันมาดังนั้นคู่นี้มันเสียวๆกันจริงๆนะครับแต่ผมมองว่าด้วยความกดดันเนี่ยอยู่ที่เซบีย่าด้วยนะต้องมีการ rotation นักเตะพอสมควรผมมองว่าคู่นี้เนี่ย <coughs> เรเบติสอาจจะทำได้ดีซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งไม่น่าจะแพ้กับบ้านไปโอกาสจบเสมอค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเหมือนกันดังนั้นคู่นี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่า น่าจะแบ่งแต้มกันไปในช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้นะครับซึ่งไม่มีลุ้นใดๆแล้วนะครับแต่ว่าเซบีย่าต้องมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะ ให้เพียงพอกับ เกมใหญ่ที่จะมาถึงนี้แบบนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ต้องฟันธงไปที่ เรียเบติสละกันนะครับ ห้าตัวชัวร์แน่นะครับวันนี้สรุปกันผมชอบที่เวสลีดนะนะครับโอกาสจบเสมอครับเปิดกว้างนะครับส่วนเกมอีกสองเกมเป็นแบนตันแมนซิตี้นะครับรวมถึง นาโปลีแล้วก็เรอัลเบติสนี่นะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะทั้งหมดในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่อยากมีติติงหรือข้อเสนอแนะใดๆเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกครั้งให้มันได้ใจชื้นนะครับหวังว่าทุกท่านทุกคนจะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะครับส่วนผมเอาตัวรอดไปครับสำหรับช่วงนี้ก็หวังว่านะครับทุกคนจะผ่านไปด้วยดีนะครับร่ำรวยเฮงอีกครั้งนะครับสวัสดีครับผม